ส่องเงินอัดฉีดนักกีฬาไทยในเอเชียนเกม 2022 ได้เท่าไหร่หากมีเหรียญกลับมา ต้องบอกว่า เปิดแล้วก็ปิดฉากกันไปแล้วสำหรับการแข่งขันเอเชียนเกมค่ะ 2022 ที่เมืองหางโจวประเทศจีน ซึ่งนักกีฬาไทยก็นำผลงานทำผลงานได้แบบดีมากๆเลยค่ะ ทั้งเหรียญทอง เหรียญเงิน และเหรียญทองแดง ให้แฟนคลับชาวไทยได้ชื่นใจกัน ซึ่งในครั้งนี้นั้นนะคะ ก็มีการอัดฉีดค่ะจากกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ พร้อมตอบแทนความสามารถในฐานะสร้างชื่อเสียงให้ประเทศชาติค่ะ ในการมอบเงินอัดฉีดให้นักกีฬาที่คว้าเหรียญกลับมาได้ เหรียญทองจะได้เงินอัดฉีด 2 ล้านบาท เหรียญเงินได้ 1 ล้านค่ะ และเหรียญทองแดงได้ 500,000 บาทนั่นเอง ส่วนสตาฟโค้ชประเภทที่มีนักกีฬาไม่เกิน 6 คน โค้ชจะได้ 20% ของเงินรางวัลค่ะ แต่ถ้าเป็นประเภทที่มีนักกีฬารวมตัวสำรองเกิน 6 คนขึ้นไป จะได้เงิน 10% ของรางวัลนั่นเอง ขณะที่สมาคมกีฬาค่ะสร้างผลงานให้กับ ได้รับเหรียญรางวัลจะได้เงิน 30% ของรางวัลทั้งหมด เพื่อจะนำไปต่อยอดพัฒนาให้ก้าวหน้าต่อไป โดยเงินรางวัลทั้งหมดจะแยกแบบก้อนค่ะ ก้อนไขก้อนมัน จะได้รับเงินภายใน 7 วันหลังการแข่งขันจบลงนั่นเองค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ถูกพูดถึงค่ะ
I don't deny there's some strange.